สวัสดีครับ อ่านี่คือสปริง ชุดชุดบีบด้ายนะครับที่เราจะต้องทำการเปลี่ยนสปริงนะครับเวลาเปลี่ยนสปริงนะครับให้ให้ให้ปลดถ้วยมันออกมาก่อนนะครับจาก จากตัวจักรนะครับจากนั้นก็มีน็อตเล็กๆอยู่ตัวนะครับปลดออกแบบนี้นะครับปลดปลดน็อตเล็กแล้วก็ดึงออกนะครับ อ่าเวลาเราจะใส่ใส่สปริงนะครับอ่าสังเกตได้ว่าตรงแกน ตรงแกนของชุดบีบด้ายตรงนี้เขาเรียกชุดบีบด้ายนะครับตรงแกนนี้นะครับจะมีร่องอยู่นะครับตัวสปริงนะครับมันก็จะมีอ่า สปริงเล็กๆนะครับที่ที่อยู่ด้านในร่องนี้นะครับที่มันจะอยู่ด้านในร่องเนี่ยสปริงเหล็กนี่ครับเขาดัดเขาดัดเหล็กไว้ตรงนี้นะครับอันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอ่าในเมื่อแกนมันมีร่องแล้วนะครับก็จับตัวเนี้ย จับสปริงเนี่ยมาใส่ในร่องได้เลย อ่าขยับให้ดีนะครับเสร็จแล้วก็จะใส่ในร่องครับใส่ในร่องแล้วกดเข้าไปให้ลึกเลยครับกดเข้าไปให้พ้นจาก จากตูดของของถ้วยนะครับ แล้วก็ลองจับดูนะครับลองกดแค่นี้นะครับสปริงก็จะทำงานนะครับอย่ากดให้เวลาใส่ตรง ตรงแกนของถ้วยนะครับมันจะมีเหล็กที่ ตัดไว้ครึ่งวงกลมแบบครึ่งวงกลมนะครับเนี่ยเนี่ยครึ่งวงกลมก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่ครึ่งวงกลมเพราะฉะนั้นเวลาใส่เนี่ยถ้าเราถ้าเราใส่โดยที่เราไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งอะไรเลยเนี่ย อ่ามันก็จะ หนืดนิดนิดนึง แต่ถ้าเราอ่าต้องการที่จะเย็บผ้าหนาเนี่ยให้กดสปริง ลงไปแบบนี้มันจะแข็งมากจะแข็งขึ้นแข็งขึ้นแข็งขึ้นมันจะใช้ในงานหนาๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราเย็บผ้าบางเนี่ย ควรจะปล่อยมันให้มัน ทำงานแบบนุ่มๆนะครับทำงานนุ่มๆจริงๆแล้วก็จะตั้งอยู่ที่ประมาณเก้าสิบองศานะครับแต่ ถ้าลูกค้าไม่รู้ว่าเก้าสิบองศาวัดจากตรงไหนนะครับก็ให้ใช้มือลองกดดูนะครับให้มันนุ่มๆนะครับขยับได้นะขยับขยับถ้าขยับไปไป ทางนี้เยอะนะครับเนี่ยขยับขึ้นไปด้านนี้นะครับมันจะแข็งมากนะครับควรที่จะปล่อยปล่อยมันฟรีๆนะครับเพราะสปริงรุ่นนี้ มันทำมา กลางๆนะครับไม่หนาไม่บางเกินไปนะครับจากนั้นเราก็ ไขตูดถ้วยนะครับมันตูดถ้วยมันจะมีน็อตเล็กๆของผมใช้ไขควง เทคแลมนะครับก็ไขดูนะครับพอไขตึงแล้วเนี่ยมันก็จะไม่หลุดนะครับจากนั้นเราก็ ไป เอาถ้วยเนี่ยไปใส่ตรงด้านหน้านะครับด้านหน้าของ ด้านหน้าของ ของจักรนะครับที่มันบีบได้ครับตัวนี้มันปลดออกได้นะครับตัวนี้เขาเรียก จริงๆเขาเรียกไม้แคะหูนะครับแต่จริงๆมันเป็นเหล็กกระทุ้งนะครับ เหล็กกระทุ้งที่เวลาพอเรากดมาแล้วเนี่ยตัวนี้จะต้องเปิดได้นะครับเนี่ยเห็นไหมจะเขาเรียกตัวชิงตัวนี้นะครับชิงตัวนี้มันจะเปิดได้นะครับพอปล่อยครับมันก็จะปิดนะครับตัวนี้จะเวลาเรายกตีนผีนะครับไอ้ คันกระทุ้งของตีนผีมันก็จะดันสั่งดันให้เปิดนะครับได้จะดึงง่ายนะครับแต่ถ้า อ่ามันไม่เปิดนะครับถ้ามันไม่เปิดแล้วได้มันจะดึงยากแล้วเข็มมันจะหักบ่อยนะครับตัวนี้นะครับมีความสำคัญนะครับเวลานั่นก็ใส่เข้าไปกับถ้วยนะครับอ่าก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันใส่เข้าไปตรงไหนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับนี่นะครับมันจะมีอ่าอยู่ตรงนี้นะครับถ้วยนะครับเนี่ยมี น็อตอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกสกรูเล็กๆเนี่ย อ่าท่านก็ คลายตัวใส่เข้าไปตรงนี้แล้วก็ ก่อนจะใส่ก็คลายออกให้มันเกือบสุดนะครับแต่อย่าให้สุดแล้วมันจะใส่ยาก เราก็ ดันถ้วยเข้าไปพอถ้วยเข้าไปแล้วเราก็ล็อกตรงนี้นะครับก็จะ ทำงานได้เลยนะครับส่วนของสปริงนะครับที่มันอยู่กับแกน แกนตัวนี้นะครับแกนตัวนี้นะครับส่วนสปริงไม่ต้องขึ้นมาสูงมากนะครับให้มันอยู่เหนือ เหนือ เหนือปีกค้างคาวตัวนี้นะครับตัวนี้เขาเรียกปีกค้างคาว มันจะอยู่เหนือนิดเดียวนะครับถ้าเราอยู่ มากเกินไปเนี่ยมันจะตีแล้วได้มันจะขาดบ่อยเพราะฉะนั้นให้อยู่ประมาณเนี้ยประมาณอ่าที่ตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งเนี้ยเนี่ยพอดึงแล้วนิดเดียวนะครับประมาณ ไม่น่าจะอ่าเยอะมากนะครับประมาณ ปลายปากกานะครับประมาณเนี้ยเอาปากกาทิ่มเข้ามาแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็ขอให้ ทำสำเร็จนะครับขอบคุณมากนะครับ